เบื่อไหม กับการที่ต้องนั่งดูหนังอยู่ที่บ้าน จอก็เล็ก จ้องเข้าไป สายตาก็จะเสียเอา แล้วนี่เอาผักมาทำอะไร อ๋อ sound effect กระดูกหัก ฟันดาบก็มาฮะ แล้วนี่ป้าทำอะไรเนี่ย เอ้า โอ้มันลงทุนฮะ ทำอย่างนี้ข้างบ้านไม่ว่าเหรอ เสียงไม่ดังเหรอ เหนื่อยไหมเนี่ย ลำบากไหมเนี่ย
งั้นไปกันเลยดีกว่า โรงภาพยนตร์ Krungsri IMAX จอยักษ์ คมชัด เสียงกระหึ่ม สมจริงมากกว่าทุกระบบ โรงภาพยนตร์ Krungsri IMAX อ่ะฮือฮะอือฮะเออ